ครูคะ
ครับ
ตุ้มไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะ กลัวจะมีอะไรผิดพลาด
ไม่มีอะไรหรอกครับ ทุกๆอย่างก็ดูเรียบร้อยดี พวกอารามบอยก็เตรียมพร้อมแล้ว คุณตุ้มครับ
คะ
จำเพลงที่ผมแต่งไว้ได้ไหมครับ
จำได้ค่ะเพลงหยาดเพชร
ผมแต่งเสร็จแล้วนะ
จริงเหรอคะครู ตุ้มอยากฟังจังเลยค่ะ
ไว้เสร็จงานเนี้ยแล้วผมจะร้องให้คุณตุ้มฟังเป็นคนแรกเลย
ขอบคุณมากค่ะครู
ไปดูทางนู้นกันครับ
ไหนอะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยชื่ออะไรนะเราอะชื่ออะไร
โอ้ยหนูชื่อกิ่งแก้วค่ะ
ไหนล่ะสัปเหร่อของเธอน่ะฉันตื่นเต้น
เดี๋ยวสิคะแหม คือว่าสัปเหร่อคนนี้ เขาเล่นอยู่ในวงค่ะ เป็นนักร้องนำค่ะ
เป็นนักร้อง
ค่ะ
ว้ายเก่งหลายอย่างนะร้องเพลงก็ได้เก็บศพก็ได้ <laughs> ฉันไปดูเองดีกว่า
ค่ะโอ้ยเดี๋ยวแล้วกันค่ะ
ฮเรสโทเรสโทโรเทสโรเทส one two one two
งั้น รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแก้วขอไปหลังเวทีก่อนนะคะ
รีบไปรีบมานะ
ค่ะค่ะ
นี่แต่ผมไม่นี่รวย
อ้าวเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาการแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
มาก รวยมากน้ำตาของ
กับวงดนตรีที่เรารอคอย The อารามบอยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ๊ยพวกคุณเองเหรอคะวงอารามบอย
ใช่แล้วครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะไม่มีโชคดีนะคะ
โชคดีครับเดี๋ยวเจอกัน
แมวแมวแมวมวย ไปทำอะไรตรงนั้น
ครูคะ
ตามผู้ชายเหรอ
นั่นคุณลุงนี่คะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาให้กำลังใจวงอารามบอยกันอย่างล้นหลาม จุดประสงค์หลักในการแสดงสดของวงอารามบอยในครั้งนี้ ก็เพื่อหาเงินมาไถ่ที่ดินผืนนี้คืนแก่ชาวบางรื่นสุขครับ
แม่หนู นี่ นั่นน่ะสัปเหร่อของหนูใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะมัมมี่
บัดนี้ ถึงเวลาสมควรแล้ว
นั่นคุณอัครพลค่ะ
เอ้า
ขอเชิญทุกท่านสนุกสนาน
ไม่ใช่คนนี้แล้วแต่ว่า
มัมมี่เงียบก่อนค่ะ
กับการรับชมการแสดงจากพวกเขา
เอาไม่ใช่คนนี้แล้วคนไหนล่ะลูก
พร้อมหรือยังครับ
อะ
อารามบอยครับ
คนไหนอะ
พี่นะครับ
นั่นนี่ค่ะมามี คนนั้นนะคะสัปเหร่อของหนู
คนไหน
คนนั้นนะคะ
นั่นละครับนั่นละ
ไอ้เสื้อแดงอะนะ
นั่นละ
นัตตี้ อย่าบอกแม่นะว่ามันเป็นสัปเหร่อจริงๆอะ
ก็จริงสิคะมามี
นัตตี้ นัตตี้ไฟต่ำละลูกโอ้ โอ้แม่จะเป็นลม
คุณนายใจเย็นครับ คุณนาย คุณนาย
One two one two three four.
ชะชะชะเรามาสนุกหน่อย อารามบอยหัวใจไม่หวั่นหวั่นเฮ้ยเฮ้ยพร้อมเด็กวัดพวกเดียวกันแล้วต้องเฮมันทุกวัน ไป กิจวัตรของเด็กอารามต้องเดินถือยามปิ่นโต ไป ช่วยประเคนเช้าเพลทันใจเมื่อถูกเรียกใช้ว่องไว ดี เช้าเพลรับเดนหลวงตา แล้วชงน้ำชาพัดวี พระจำวัดเรารู้ที่แอบมาพบที่นั่นเฮฮา ชะชะชะเรามาสนุกหน่อย อารามบอยหัวใจไม่หวาดหวั่นเฮ้ยเฮ้ยพร้อมเด็กวัดพวกเดียวกันแล้วต้องเฮมัน
อย่างเรียบร้อยไหมวะ
ไป ไก่กับแกงเขาแย่งเอาไป ขโมยละไก่ไม่กลัวโซ เมื่อถูกตัวนายกพวกเฮโลปากฉีกข้างโยนโม ไป ไม้เรียวล้วงตาครั้งดี สองทีสามทีก็ถึงใจ หลวงตาสอนว่าวัดไทยไม่ใช่สอนให้เราเกเร
5 4 3 2 1
ไม่เป็นไรบ้างครับ
เอามืดจังเลยอ่ะ
มีใครเป็นไรบ้างครับ มีใครเป็นไรบ้างครับ
เป็นไร
ตายแล้ว
ลูกจ้าลูกเครื่องปั่นไฟระเบิดอ่ะไฟดับหมดเลยอ่ะ
ใครเป็นไรบ้างครับ
มองไม่เห็นนะคะ
คุณลุงคะ เดี๋ยวค่ะ คุณลุงทำแบบนี้กับพวกเราได้ยังไงคะ เราเป็นหลานของคุณลุงนะคะ
ยังพวกแกน่ะเหรอหลาน หายหัวทิ้งฉันไปหมดไม่เห็นหัวสักคน
แต่คุณลุงก็รู้นี่คะว่าเรากำลังพยายามหาเงินมาคืนคุณลุงอะ
โอ๊ย หนูต้มคะ
ดูมันพูดดูมันพูด
ท่านคะ ที่หนูตุ้มพูดเนี่ยก็ถูกนะคะ
หุบปากไปเลยนะเกสร อ๋อเดี๋ยวนี้กล้าขัดท่านเหรอ ไปกลับบ้าน
ไปค่ะ
ไม่กลับ ทนมานานแล้ว ถ้าท่านอยากจะกลับแล้วก็เชิญกลับไปกับคุณหญิงเมาโน่นอีฉันจะอยู่ที่นี่ช่วยคุณหนูทั้งสอง
หือเหรอ
โอ้
ตามใจ
ไปเถอะค่ะเรากลับกันดีกว่าใครไม่กลับก็อย่ากลับ
เกสร กลับไม่กลับ
ไม่
แน่ใจนะ
แน่
งั้นฉันอยู่ด้วยก็ได้
เฮ้ย
อ้าว
โอ๊ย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 
โอ้ my god หยุดคะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะคุณแม่ wake up.